ที่สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลวัดในเรืองศรีวิเชียรบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ มีการจัดการแข่งขันกีฬาภายในสถานศึกษา หรือกีฬาสีขึ้น ระหว่างวันที่ 27-29 ธันวาคม 2560 ซึ่งโรงเรียนดังกล่าวได้กำหนดจัดการแข่งขันกีฬาสีเช่นนี้เป็นประจำทุกปี และในวันสุดท้ายก็ปิดด้วยการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปในตัว และในวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกและมีการเดินขบวนพาเหรดปรากฏว่ามีพายุดีเปรสชันเทมบินพัดผ่านเข้ามาทำให้ตลอดทั้งวันมีฝนตกและอากาศหนาวเย็น โดยในช่วงแรกนั้นคณะครูนักเรียนและนักกีฬาสีต่างมารวมตัวกันที่อาคารเรียนเพื่อรอให้ฝนหยุดตกแต่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยังคงมีฝนตกโปรยปรายตลอดเวลาทำให้ทุกคนต่างรู้สึกผิดหวังที่แต่งตัวมาอย่างสวยงามแล้วไม่สามารถเดินขบวนพาเหรดได้เสียทีหลังจากที่รีรอกันอยู่นานสุดท้ายตัดสินใจตั้งขบวนพาเหรดท่ามกลางสายฝนที่เริ่มจะเบาบางลงพร้อมกับเดินขบวนเข้าไปในตัวตลาดมิตรสารีผ่านชุมชนและวนกลับเข้าสู่สนามกีฬาของโรงเรียนซึ่งขณะที่ทุกคนเดินอยู่ในขบวนนั้นนักเรียนได้พากันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อไม่เปียกฝนมากจนเกินไปกลัวจะเป็นไข้ตัวร้อนจนมาร่วมแข่งขันกีฬาไม่ได้ต่างงัดเอาสารพัดวิธีป้องกันฝนที่หลากหลายเช่นบางคนก็นำถุงพลาสติกมาคลุมหัวเอาเสื้อมาโพกหัวกางร่มกันฝนใส่หมวกเอาเสื้อแขนยาวคลุมหัวเป็นต้นกระทั่งเดินพาเหรดเสร็จสิ้นโดยมีดาบตำรวจวัฒนพงษ์เกิดภูลนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดทำการกล่าวให้โอวาทและจุดคบเพลิงโดยให้นักกีฬาคบเพลิงวิ่งเข้าสู่สนามแต่พอถึงเวลาจุดไฟในกระถางคบเพลิงกลับต้องเจอกับปัญหาใหญ่เนื่องจากกระถางคบเพลิงเปียกน้ำฝนพยายามจุดไฟเท่าไหร่ก็ไม่ติดสักทีต้องจุดแล้วจุดอีกและเปลี่ยนกันจุดถึง2คนพยายามอยู่นานสุดท้ายก็สามารถจุดไฟจนติดอย่างทุลักทุเลซึ่งถึงแม้กรรมการจะล่าช้าจากปัญหาฝนตกแต่ทุกคนก็สามารถฟันฝ่าจนดำเนินการแข่งขันกีฬาได้ตามปกติ